ถ้าไม่ใช่ลูกคนจีนแล้วจะฝึกพูดภาษาจีนได้หรือเปล่าคลิปนี้ครูไชนี่ เหลยมีคำตอบให้ครับ
我本以为你是我的 only one，到最后剩我一个人。
แล้วถ้าไม่ใช่ลูกคนจีนแล้วจะฝึกพูดภาษาจีนได้หรือเปล่าคำตอบคือได้ครับผมเคยเจอคนไต้หวันนะครับที่อยู่ในประเทศไทยมาตั้งแต่เด็กนะครับที่พูดภาษาจีนไม่ได้เลยเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกฝนนั่นเองครับเขาไม่ได้เรียนรู้ดังนั้นถ้าไม่ฝึกฝนไม่เรียนรู้ก็จะไม่มีวันเป็นนะครับส่วนครูชนิเลยนะครับเกิดในประเทศไทยโตในประเทศไทยทำไมครูชนิเลยถึงพูดภาษาจีนได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ออกไปใช้งานครูชนิเลยมีโอกาสเรียนรู้ภาษาจีนมาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโตขึ้นโอกาสก็มีมากมายในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับการที่ได้ไปต่างประเทศเกี่ยวกับท่องเที่ยวไปมัคคุเทศก์ไปไต้หวันในเรื่องของการทำมาค้าขายนะครับถ้าเราพูดจีนได้นะครับมันทำให้เราได้เปรียบในเรื่องของการต่อรองนะครับเราสามารถต่อรองได้จากประสบการณ์ทางด้านภาษาจีนของครูชนิเลยมาตั้งแต่เด็กนะครับครูชนิได้ค้นพบวิธีการได้ค้นพบความรักมากมายในการที่จะช่วยให้เราในการที่เรียนรู้ภาษาจีนโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลากับมันให้นานไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูกอีกต่อไปถ้าเรามีวิธีการเรียนรู้ภาษาจีนที่ถูกต้องแล้วก็ถ้าเรามีวิธีคิดหรือ mindset เกี่ยวกับภาษาจีนอย่างถูกต้องผมเชื่อว่าภาษาจีนของเราก้าวหน้าแน่นอนครับโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการเรียนรู้ให้นานท่านนี้ขอหนุนใจด้วยคำพูดภาษาจีนนะครับว่า如果你相信成功就会成功如果你相信失败就会失败แปลว่าถ้าคุณเชื่อว่าสำเร็จก็จะสำเร็จถ้าคุณเชื่อว่าล้มเหลวชีวิตของคุณก็จะล้มเหลวท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าครูเชนนี่เลยมีเคล็ดลับในการเรียนรู้ภาษาจีนที่จะมาสอนให้กับพวกเรานะครับมีวิธีการเรียนรู้ที่ดีและระบบการเรียนรู้ที่ถูกต้องที่จะมาถ่ายทอดกับพวกเรานะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ再见。
为了要和苏子口的笑脸，炎热短暂的夏天，阳光灿烂太耀眼，人来疯，门来人间。